สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะประจำวันที่ 18 กรกฎาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้า 0 กับ 3 1 กับ 4 0 0 0 1 0 3 0 4 0 7 3 0 3 1 3 3 3 4 3 7 0 3 3 3 1 4 4 3 7 7 0 4 จับคู่ก็ 0 3 3 0 1 4 4 1 3 4 4 3 0 4 4 0 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 5 กับ 8 3 กับ 6 5 0 5 2 5 3 5 6 5 8 6 0 6 2 6 3 6 5 6 8 6 5 8 3 6 8 3 6 5 5 1 8 หรือจะจับคู่ก็ได้นะ 3 6 6 3 5 8 8 5 3 5 5 3 6 8 8 6 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อทั้งสองแนวทางเนาะ อาจจะมีเสียงแทรกขึ้นมาหน่อยเด้อ กลับมาอยู่บ้าน อย่าลืมลุ้น VIP ด้วยนะคะเช้าบ่ายเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ บ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อ